ถ้าคุณเจอขอทานข้างถนน แล้วเขาหันหน้ามาเป็นคนที่คุณคิดว่าหายไปตลอดกาลคุณจะทำอย่างไรเรื่องราวสุดสะพรึงที่ผู้กำกับไม่อาจหนีได้ ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผย และตอนจบคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้กำกับหนุ่มเดินออกจากกองถ่ายในยามค่ำถนนเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านป้ายโฆษณาเก่า แสงไฟขณะนกกระพริบเป็นจังหวะคล้ายจะดับลงทุกเมื่อ ตรงมุมตึกเขาเห็นร่างชายขอทานนั่งก้มหน้า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งมือติดดินสั่นเทา เสียงหอบหายใจแผ่วเบาเหมือนใกล้หมดเรี่ยวแรง ผู้กำกับหยุดมองความสงสารแทรกเข้ามาในใจ เขายื่นเงินให้พร้อมขวดน้ำที่พกติดตัว มือของชายขอทานสั่นไหวขณะรับสิ่งนั้นไป ทันใดนั้นแสงไฟริมถนนสว่างวาบ สายตาของผู้กำกับสบเข้ากับใบหน้าใต้เงามืด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมันกอก ดวงตาคู่นั้น เขาเคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่สายตาของคนแปลกหน้า แต่เป็นสายตาที่คุ้นเคยราวกับย้อนกลับมาจากความหลังที่เขาเก็บซ่อนไว้ ริมฝีปากของชายขอทานยกยิ้มจาง รอยยิ้มนั้นแทงลึกเข้าไปในความทรงจำ กลิ่นอายรอบตัวเปลี่ยนเป็นเย็นเยือก เสียงในหัวผู้กำกับดังขึ้นเหมือนก้องกังวาน ภาพเหตุการณ์เก่าผุดขึ้นมาอย่างไม่อาจหยุดยั้ง เสียงกรีดร้องเสียงฝีเท้าวิ่งเสียงประตูปิดดังปัง ความจริงที่เขาหลบหนีมาเนิ่นนานกำลังไล่ตามทัน มือของชายขอทานยื่นออกมาจับข้อมือผู้กำกับแน่น สัมผัสนั้นเย็นเยียบจนเส้นเลือดแข็งตัว ผู้กำกับหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อ เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากชายขอทาน แผ่วบางแต่เต็มไปด้วยความลึกลับและเจ็บปวด ผู้กำกับรู้ทันทีว่าคนตรงหน้าไม่ใช่เพียงขอทานธรรมดา เงาของตึกข้างๆยืดยาวเหมือนจะกลืนกินทุกอย่าง ความมืดเข้าปกคลุมจนแสงไฟแทบไร้ความหมาย สายลมพัดแรงกลิ่นสนิมและฝุ่นควันลอยปะปน หัวใจผู้กำกับเต้นรัวเขาอยากวิ่งหนี แต่เท้ากลับไม่ยอมขยับแม้แต่น้อย ความจริงที่หายไปนานกำลังจะถูกเปิดเผยตรงหน้า ริมฝีปากของชายขอทานขยับช้าๆ เสียงแหบพร่าดังลอดออกมาราวกับกระซิบ เจ้าลืมข้าไปจริงหรือ ผู้กำกับเบิกตากว้าง ลมหายใจขาดห้วง เสียงนั้นชัดเจนเหมือนเคยได้ยินซ้ำๆในความฝัน ความทรงจำที่เขาเคยพยายามกดทับพลันแตกออก ภาพเพื่อนสนิทในวัยเด็ก ภาพอุบัติเหตุเลือดสาดที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ผู้กำกับตัวสั่น ผิวกายเย็นเยียบเหมือนจุ่มลงไปในบ่อน้ำแข็ง เสียงในหูดังอื้ออึงจนแทบไม่เหลือสติ ชายขอทานเงยหน้าขึ้นเต็มที่ ร่องรอยบาดแผลเก่าปรากฏเด่นชัด ตาซ้ายขุ่นมัวตาขวาเปล่งประกายแข็งกร้าว ข้ารอวันนี้มานานเหลือเกิน เสียงนั้นกดลึกลงในจิตใจผู้กำกับ ทุกถ้อยคำคล้ายตะปูที่ตอกซ้ำลงไป รอบกายเงียบสนิท เสียงลมขาดหาย ถนนทั้งสายเหมือนหยุดนิ่งอยู่เพียงสองคน ผู้กำกับพยายามดึงแขนออก แต่แรงของชายขอทานแน่นราวกับคีมเหล็ก เลือดในกายพลันสูบฉีดเร็วขึ้นจนหูอื้อ แววตาชายขอทานเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ แววตาที่ผู้กำกับไม่อาจหลบเลี่ยงได้อีกต่อไป ความจริงอันโหดร้ายคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ ผู้กำกับกัดฟันแน่น เหงื่อเย็นไหลตามขมับ หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตกออก ชายขอทานก้มหน้าลงมาใกล้ ลมหายใจสากกรุ่นกลิ่นควันเก่าและฝุ่นคลุ้งกระแทกจมูก เสียงกระซิบดังลอดฟัน เจ้าทำให้ข้าต้องเป็นแบบนี้ ผู้กำกับสะดุ้ง ขาอ่อนแรงจนแทบทรุด ภาพความผิดพลาดเมื่อหลายปีก่อนแล่นกลับมาอย่างชัดเจน คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก เสียงเบรกดังสนั่นบนถนนเปียก ร่างเพื่อนสนิทกระเด็นไปกลางแสงไฟหน้ารถ ความทรงจำนั้นเคยถูกกดไว้ใต้ความเงียบ แต่ในวินาทีนี้ทุกอย่างถูกปลุกขึ้นอย่างโหดร้าย ผู้กำกับสั่นเทามือเกร็งกำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ ดวงตาของชายขอทานจับจ้องไม่กระพริบ ประกายไฟในนั้นสะท้อนความเจ็บปวดที่สั่งสม ริมฝีปากแค่นยิ้มทั้งเศร้าทั้งเกรี้ยวกราด เจ้าหนีไปได้หลายปีแต่เจ้าหนีความจริงไม่ได้ เสียงแหบพร่ากรีดแทงกลางอก ทุกคำคือโซ่ตรวนที่พันธนาการผู้กำกับเอาไว้ ผู้กำกับหายใจถี่ รอบตัวมืดมิดเหมือนถูกกลืนกิน เสียงฝีเท้าลึกลับบางอย่างเริ่มดังขึ้นจากเงามืดข้างถนน เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามา ชัดเจนหนักแน่นและสม่ำเสมอ ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจผู้กำกับสั่นสะท้าน เงาร่างปรากฏใต้แสงไฟถนนที่กระพริบวูบวาบ เหมือนมีใครอีกคนกำลังเดินตรงเข้ามา บรรยากาศรอบตัวอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ผู้กำกับพยายามหันมอง แต่ดวงตาพร่ามัวเพราะความหวาดกลัว เพียงเห็นเงายาวทอดลงบนพื้นซีเมนต์เปื้อนฝุ่น ชายขอทานยังคงบีบแขนไว้แน่น น้ำเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต วันนี้เจ้าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เจ้าทำ เงาที่ก้าวเข้ามาหยุดอยู่ไม่ไกล กลิ่นคาวสนิมและกลิ่นเลือดเจือจางลอยตามลม ความหนาวเย็นซึมลึกเข้ามาในทุกข้อต่อของร่างกาย ผู้กำกับกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เขาอยากร้องแต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ เพียงเสียงหัวใจเต้นแรงกระแทกกอกดังสนั่น ดวงตาของชายขอทานเบิกกว้าง แสงไฟถนนสะท้อนประกายในนั้นเหมือนเปลวไฟ เขาหันหน้าไปมองเงาที่กำลังใกล้เข้ามา ผู้กำกับรู้สึกเหมือนเวลาในโลกหยุดหมุน ทุกอย่างช้าราวกับฝันร้ายที่ไม่มีทางหนี เงานั้นกำลังเผยร่างจริงตรงหน้าเขา ภายใต้เงามืดร่างสูงโปร่งค่อยๆก้าวออกมา ใบหน้าถูกเปิดเผยทีละน้อยภายใต้แสงไฟที่สั่นไหว ผู้กำกับเบิกตาโพลงร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกตรึง มันคือใบหน้าที่เขาจำได้ไม่เคยลืม ใบหน้าที่ควรจะหายไปพร้อมกับอดีตอันโหดร้าย ดวงตาคมกริบจ้องทะลุเข้ามาเหมือนมีดที่แทงลึก ชายขอทานหันไปสบตากับคนผู้นั้น รอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผลเก่า เสียงหัวเราะต่ำๆดังออกมาจากลำคอ ผู้กำกับก้าวถอยหลัง เท้าสะดุดกับก้อนหินบนพื้น เขาเกือบล้มแต่กลับถูกแรงบีบที่แขนตรึงไว้แน่นกว่าเดิม เจ้าเห็นแล้วใช่หรือไม่ว่าความจริงไม่มีวันตาย เสียงแหบแห้งของชายขอทานสะท้อนก้องกลางความเงียบ ทุกถ้อยคำเหมือนประโยคพิพากษาที่ไม่อาจลบล้าง ผู้กำกับหอบหายใจหนัก กลิ่นเหล็กสนิมและความชื้นในอากาศตีกันจนแสบจมูก เขาพยายามกลั้นใจแต่หัวใจยังเต้นแรงรัวไม่หยุด เงาร่างใหม่ก้าวเข้ามาประชิด แววตาเปล่งประกายทั้งโกรธแค้นและเศร้าลึก ราวกับคนที่กลับมาจากหลุมมืดเพื่อตามทวงสิ่งที่หายไป ผู้กำกับยืนนิ่ง ในหูได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองดังโครมคราม และคำถามอันน่าสะพรึงที่กำลังจะถูกเปล่งออกมาจากปากของร่างนั้น ริมฝีปากของร่างลึกลับขยับช้า เสียงทุ้มต่ำลอดออกมาราวกับสะท้อนจากใต้ดิน เจ้าจำได้หรือไม่ว่าในคืนนั้นใครคือคนที่ถูกทิ้งไว้ ผู้กำกับสะดุ้งเฮือก ความทรงจำที่เขาพยายามกลบฝังเหมือนประตูที่ถูกเปิดออก ภาพเพื่อนที่นอนจมเลือดกลางสายฝนผุดชัดเจนในหัว มือสั่นเทาของเขากำแน่น ข้อต่อแข็งเกร็งจนเจ็บ สายตาสับสนไหลลวนระหว่างชายขอทานกับร่างตรงหน้า แสงไฟถนนดับลงวูบหนึ่งครั้ง ความมืดปกคลุมชั่วขณะเหมือนเวลาหยุดหมุน เมื่อแสงกลับมาใบหน้าของทั้งคู่ชัดเจนราวกับเงาสะท้อนอดีต ชายขอทานหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ยาวนาน เขากลับมาแล้ว เพื่อให้เจ้าชดใช้ ผู้กำกับถอยกรูด แผ่นหลังชนกำแพงปูนเย็นเฉียบ เหงื่อไหลเป็นทางจนชุ่มเสื้อ ร่างลึกลับก้าวใกล้ขึ้นทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัดเจน ทุกก้าวเหมือนค้องประหารที่เคาะนับถอยหลัง ผู้กำกับพยายามอ้าปากพูด แต่เสียงกลับไม่ออกมา ลำคอแห้งผากเหมือนถูกบีบรัดจากด้านใน สายตาของทั้งสองคนตรงหน้าไม่ละไปไหน แววตาที่คมกริบและรอยยิ้มอันบิดเบี้ยว คือคำตัดสินที่เขาไม่อาจหลบหนีอีกต่อไป ผู้กำกับยืนนิ่งเหมือนรูปสลัก หัวใจเต้นถี่รัวจนเจ็บไปทั้งอก ความหนาวเย็นซึมเข้ากระดูกทุกข้อ ชายขอทานกดเสียงต่ำ เจ้าหนีมานานพอแล้ว ถ้อยคำสั้นแต่หนักราวกับหินก้อนมหึรถล่มลงมา ร่างลึกลับหยุดยืนตรงหน้า แสงไฟถนนส่องให้เห็นรอยแผลเป็นลากยาวผ่านแก้ม แววตาเจ็บช้ำแฝงด้วยแรงอาฆาตส่องประกายวาบ ผู้กำกับพยายามหันหน้าหนี แต่แรงกดบนแขนทำให้เขาไร้ทางขยับ เพียงเงยตาขึ้นก็ปะทะสายตาที่กรีดลึกเข้าไปในวิญญาณ ในคืนนั้นข้าร้องเรียกชื่อเจ้า เสียงของร่างลึกลับแหบพร่า แต่เจ้ากลับหันหลังเดินจากไปปล่อยให้ข้าตกอยู่ในความมืด ผู้กำกับกัดฟันจนเลือดซึม น้ำตาที่ไม่เคยไหลมานานเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความผิดบาปทั้งหมดไหลบ่าเข้ามาในจิตใจเหมือนน้ำเชี่ยว เสียงหัวเราะสั้นๆดังจากชายขอทาน ทุ้มต่ำและเยือกเย็นเหมือนเสียงโซ่กระทบกัน ความจริงกลับมาตามเจ้าแล้ว ผู้กำกับยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงเหล่านั้นยังคงก้องสะท้อน ยิ่งพยายามปิดทุกคำยิ่งดังชัดเจนขึ้น ร่างลึกลับก้าวเข้ามาใกล้จนลมหายใจอุ่นปะทะใบหน้า เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย สายตาคมจ้องลึกและเอ่ยประโยคที่ทำให้โลกทั้งใบของผู้กำกับแทบถล่มลงมา เจ้าคือคนที่ผลักข้าลงไปในความมืด เสียงนั้นดังชัดจนผู้กำกับเหมือนถูกตบกลางหน้า ร่างกายเขาแข็งทื่อเลือดในกายเย็นเยียบ ดวงตาทั้งคู่เบิกกว้าง ความจริงที่เขาหลบหนีมานานกำลังถูกเปิดโปง ภาพในความทรงจำไหลย้อนกลับเหมือนฟิล์มหนังที่ถูกฉายซ้ำ ค่ำคืนนั้น เสียงฝนกระแทกพื้นดังไม่หยุด เพื่อนสนิทร้องเรียกชื่อเขาแต่สายตาเขาเต็มไปด้วยความกลัว ผู้กำกับผลักมือที่คว้าแขนเขาออก และวิ่งหนีท่ามกลางความมืดมิด ทิ้งอีกฝ่ายไว้กับเลือดและเสียงกรีดร้องที่ค่อยๆจางหาย น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ผู้กำกับสั่นเท้าก้าวถอยหลังชนกำแพงอีกครั้ง ร่างกายเขาอ่อนแรงจนแทบยืนไม่อยู่ ชายขอทานก้มหน้าลงกระซิบที่ข้างหู ทุกคืนเจ้าฝันร้ายก็เพราะสิ่งนี้ ลมหายใจเย็นเยียบแทรกเข้ามาในโสตประสาท ร่างลึกลับยังคงยืนนิ่ง สายตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เสียงรองเท้าขยี้เสกรวดดังกรอบแกรบในความเงียบ ผู้กำกับหอบหายใจถี่ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนบีบเข้ามาใกล้ จนเขาไม่เหลือที่ว่างให้หนีอีกต่อไป เสียงลมหายใจของผู้กำกับดังสะท้อนในอก เหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงเงามืดและสายตาคู่นั้น หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บเหมือนถูกแทงซ้ำ ร่างลึกลับยื่นมือออกมา ปลายนิ้วแตะที่อกผู้กำกับเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบแต่อัดแน่นด้วยแรงกดดันมหาศาล เจ้าคิดหรือว่าเวลาจะลบความผิดได้ เสียงนั้นดังชัดเจนเหมือนเสียงค้อนประหาร ทุกถ้อยคำสั่นสะเทือนในหัวผู้กำกับ ชายขอทานหัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะยาวต่ำปนเศร้าสร้อย ราวกับเสียงร้องไห้ที่ถูกบิดเบี้ยวจนกลายเป็นความบ้าคลั่ง ผู้กำกับทรุดลงนั่ง มือสั่นพยายามยันพื้นแต่แรงแทบไม่เหลือ ดวงตาพร่ามัวด้วยทั้งน้ำตาและความกลัว ร่างลึกลับก้มลงมาสบตา แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยถูกตอบ เจ้าทำเพราะกลัวหรือเพราะไม่เคยเห็นข้าเป็นเพื่อนเลยกันแน่ ถ้อยคำแทงทะลุเข้าไปกลางใจ ผู้กำกับอ้าปากจะพูดแต่เสียงกลับไม่ออก มีเพียงเสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอ บรรยากาศรอบกายมืดทึบ เสียงลมเงียบหายราวกับโลกหยุดหมุน ทุกอย่างถูกกดทับจนเหลือเพียงความจริงที่เขาไม่อาจปฏิเสธ ริมฝีปากผู้กำกับสั่นระริก คำพูดติดค้างอยู่ปลายลิ้น แต่หัวใจหนักอึ้งเหมือนถูกก้อนหินทับ สายตาของร่างลึกลับไม่ละไปไหน จ้องลึกเข้าไปเหมือนจะดึงความจริงออกมาจากข้างใน เงาของเขาทาบทับผู้กำกับจนมิด ชายขอทานโน้มตัวเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบเย็นเยียบราวกับลมพัดจากหลุมศพ สารภาพออกมา ก่อนที่มันจะสายเกินไป ผู้กำกับสั่นเทา ลมหายใจติดขัดเหมือนเขาถูกบีบ เสียงหัวใจดังโครมครามไม่เป็นจังหวะ ความทรงจำเก่าถาโถมกลับมาไม่หยุด แสงไฟรถที่สาดใส่ เสียงร้องขอความช่วยเหลือ และสายตาเพื่อนที่เต็มไปด้วยความหวังแต่ถูกเขาทอดทิ้ง หยดน้ำตาไหลอาบแก้ม ผู้กำกับเอื้อมมือขึ้นกุมหน้า ความอับอายและความเจ็บปวดกรีดแทงจนแทบขาดใจ ร่างลึกลับก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อนก้อง ทุกย่างก้าวคือแรงกดดันที่บดขยี้ลงมา ผู้กำกับเงยหน้าขึ้น สายตาแดงก่ำสั่นระริกเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ริมฝีปากขยับช้าเตรียมจะเปล่งคำที่ไม่เคยกล้าพูดมาตลอดชีวิต ข้าเป็นคนทิ้งเจ้าไว้ เสียงผู้กำกับแตกพร่าหลุดรอดออกมาราวกับมีดกรีดคอ คำสารภาพนั้นดังก้องในความเงียบรอบตัว ชายขอทานยืนนิ่ง ดวงตาแดงก่ำสะท้อนประกายทั้งเจ็บปวดและโล่งใจ ริมฝีปากยกยิ้มจางแต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยพิษแค้น ร่างลึกลับโน้มลงมาใกล้ เงาสลัวบดบังใบหน้าผู้กำกับจนมิด เสียงหายใจหนักแน่นดังชัดในความเงียบ ในที่สุดเจ้าก็ยอมพูดออกมา น้ำเสียงนั้นกดต่ำเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนคำพิพากษาที่รอเวลาลงโทษ ผู้กำกับหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบข้างแก้มไม่หยุด ร่างกายสั่นไหวเหมือนจะพังทลายลงตรงนั้น บรรยากาศรอบกายมืดทึบ สายลมแรงหอบฝุ่นและกลิ่นคาวสนิมตีเข้าหน้า เหมือนโลกทั้งใบกำลังสมรู้ร่วมคิดกับความจริงนี้ ชายขอทานหัวเราะเสียงแหบพร่า หัวเราะนั้นยาวนานจนเส้นขนลุกซู่ สารภาพแล้วแต่การชดใช้นั้นเพิ่งจะเริ่มต้น ร่างลึกลับยื่นมือเข้ามา ฝ่ามือกดลงบนไหล่ผู้กำกับอย่างหนักหน่วง ในดวงตาของเขามีเพียงความมืดที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง ผู้กำกับสะดุ้งเฮือกเมื่อแรงกดทับจากฝ่ามือหนักหน่วง เหมือนถูกตรึงให้จมลึกลงไปใต้พื้นดิน ลมหายใจติดขัดร่างกายเกร็งจนชา ดวงตาของร่างลึกลับส่องประกายกร้าว แสงไฟถนนสะท้อนเป็นเส้นคมเหมือนคมมีด เสียงแผ่วต่ำดังลอดออกมาเจ้าจะหนีไปไหนอีกไม่ได้แล้ว ผู้กำกับพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นแรงบีบยิ่งแน่นเหมือนโซ่เหล็กพันธนาการ หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ชายขอทานก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาซ้อนทับกับร่างลึกลับ สองสายตาที่มองตรงมาพร้อมกันบีบคั้นจนแทบขาดอากาศ ความจริงตามทันเจ้าแล้ว น้ำเสียงนั้นสอดประสานกันทั้งเย็นชาและดังก้อง เหมือนเสียงจากคนสองคนที่กลายเป็นหนึ่งเดียว ผู้กำกับกัดฟันน้ำตาไหลพราก เขาสะอื้นราวกับเด็กที่ไร้ทางหนี เสียงในคอแหบแห้งจนแทบขาดใจ ร่างลึกลับโน้มหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นคาวเลือดเจือปนกลิ่นฝนโชยเข้าจมูก คำพูดถัดมาคล้ายค้อนตอกตะปูสุดท้ายลงบนวิญญาณเขา ถึงเวลาชดใช้ทุกหยดเลือดที่เจ้าปล่อยให้หายไปในคืนนั้น ผู้กำกับตัวสั่นงันงก หัวใจเต้นถี่เหมือนกลองรบที่เร่งความเร็วขึ้นทุกวินาที ดวงตาแดงก่ำมองไปข้างหน้าแต่ไม่เห็นทางรอดใดๆแรงกดบนไหล่ยิ่งทวีความหนัก เหมือนภูเขาโถมลงมาทับร่าง เสียงกระดูกในอกสั่นสะท้านไปทั้งตัว ชายขอทานย่อตัวลงจนใบหน้าใกล้กับผู้กำกับ รอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยให้เห็นฟันเหลืองซีด นี่คือราคาที่เจ้าหนีมานาน ลมหายใจของผู้กำกับขาดเป็นห่วง เขาพยายามเอื้อมมือขอความช่วยเหลือ แต่รอบกายเงียบงันไม่มีแม้เสียงรถวิ่งผ่าน ร่างลึกลับค่อยๆโน้มตัวลง เงาทาบเต็มดวงตาผู้กำกับ น้ำเสียงเย็นเยียบกระซิบชิดหูเจ้าจะต้องจำเหมือนที่ข้าไม่เคยลืม ทันใดนั้นแสงไฟถนนดับวูบ ความมืดโอบล้อมเข้ามารอบด้าน มีเพียงเสียงหัวใจผู้กำกับที่ดังสะท้อนในอกตนเอง สายลมแรงหอบเศษกระดาษปลิวว่อน เสียงฝีเท้าหนักๆเคลื่อนเข้ามาจากด้านหลัง ชั่วขณะนั้นผู้กำกับรู้สึกเหมือนเงาใหม่กำลังโผล่เข้ามาท่ามกลางความมืดมิด เงานั้นค่อยๆปรากฏออกมาจากความมืด เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงกลางระหว่างผู้กำกับกับร่างลึกลับ สายลมเงียบกริบโลกทั้งใบเหมือนหยุดหายใจ เป็นเงาร่างที่ผู้กำกับไม่คาดคิด ใบหน้าแก่ชราที่เต็มไปด้วยร่องรอยเวลา สายตาเศร้าลึกแต่เปล่งประกายด้วยความเข้าใจ ชายชรามองไปที่ชายขอทานและร่างลึกลับ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา เขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหนักแน่นแต่สงบ ความแค้นไม่มีวันลบอดีตได้ มีเพียงการให้อภัยเท่านั้น ชายขอทานตัวสั่นดวงตาวูบไหว เสียงหัวเราะที่เคยเย็นเยียบค่อยๆแผ่วลง ร่างลึกลับที่ยืนทาบอยู่ก็หยุดชะงัก ผู้กำกับทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่อาย เขาพนมมือก้มหน้าสารภาพด้วยเสียงสะอื้น ข้าขอโทษ ข้าอยากขออภัยต่อทุกสิ่งที่ทำ บรรยากาศรอบกายค่อยๆเบาบาง ความเย็นเยือกจางหายไป แสงไฟถนนกลับมาสว่างขึ้นทีละดวง ชายขอทานถอนหายใจยาว รอยยิ้มเศร้าฉายบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผล ข้ารอคำนี้มานานเหลือเกิน ร่างลึกลับค่อยๆเลือนหายไปกับเงามืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ ผู้กำกับเงยหน้าขึ้นเห็นเพียงถนนว่างเปล่าในยามค่ำ สายลมพัดเอื่อย ท้องฟ้ายังมืดแต่ในใจเขาเหมือนมีแสงริบหรี่ส่องสว่าง เป็นแสงแห่งการยอมรับและการเริ่มต้นใหม่ ผู้กำกับยืนขึ้นด้วยร่างกายที่อ่อนแรง แต่ในดวงตาเขากลับมีพลังใหม่ ก้าวแรกของเขาไม่ใช่การหนีอีกต่อไป แต่คือการเผชิญหน้ากับวันพรุ่งนี้ด้วยหัวใจที่ยอมรับความจริงแล้ว